ครับวันนี้เราจะไปแอ่วงานสลากย้อม ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ ไปกันเดี๋ยวเราไปดูทางในนะครับ ตามมาเลยครับ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ HAOTAM CM 62 นะครับ จะมาแอวงานสลากย้อมนะครับ ที่จังหวัดลำพูนนะครับ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ จังหวัดลำพูน ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภายในงาน มันตกแต่ง สลากย้อมอย่างไรบ้างนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในช่อง HAOTAM CM 62 เลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเลยครับว่า ปีนี้มันมีงานตกแต่งสลากย้อมอย่างไรบ้าง มาเลยครับ อันนี้เป็นประวัตินะครับ ประวัติ ที่ไปที่มานะครับ ของ สลากย้อมนะครับ
ที่มาที่ไปของงานสลากย้อม วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนเจ้า สลากย้อมเกิดจากภูมิปัญญาของคนแถบลุ่มน้ำปิง ปิงห่าง ที่จะนำคนหนุ่มสาวเนี่ยเข้าสู่พระพุทธศาสนา แล้วก็เพื่อสืบต่อไปให้ลูกหลานในอนาคตนะเจ้า คนที่จะถวายสลากย้อมในอดีตเนี่ยต้องเตรียมตัววางแผนอย่างน้อยสองปีนะคะในการถวายสลาก เพราะว่ามี รายละเอียดในการทำเนี่ย เยอะมากนะเจ้า เพราะว่าคนที่จะถวายเนี่ยต้องทำงานหนัก เพื่อที่จะเสาะหาเงินมาทำกิจกรรม ในครั้งนี้นะเจ้า สลากย้อมในอดีต ก็เลยถูกกำหนดให้แม่ญิงที่กำลังเข้าสู่วัยสาวเนี่ย เป็นผู้จัดทำสลากเพื่อถวายนะเจ้า โดยมีพ่อแม่และก็ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน จะเป็นผู้แนะนำวิธีการต่างๆในการจัดทำต้นสลากย้อมนะเจ้า สังคมบ้านนอกในสมัยนั้นเนี่ยเปิ้นถือว่างานสลากย้อมเป็นงานที่ใหญ่ขนาดนะเจ้า คนที่จะถวายสลากย้อมได้เนี่ย ถ้าทำได้เนี่ย จะถูกกล่าวถึงว่าเป็นหน้าเป็นตาของพ่อแม่ เพราะว่ากว่าจะทำได้เนี่ยต้องมีความเพียรพยายาม มีความอดทน มีความขยัน คนในสมัยนั้นเปิ้นก็เลยว่าเป็นคนพิเศษอะเจ้า เป็นที่หมายปองของหนุ่มในสมัยนั้นเป็นอย่างนักขนาดเจ้า ข้าวของที่จะถวายเนี่ย จะต้องประดับตกแต่งให้งดงาม มีการย้อมสี มีการเสียบไม้ ปลายไม้เหี่ยวเนี่ยจะมีการ แต่งแต้มสีสัน แต่งเติมสีสันนะคะ ให้สวยงาม จึงเป็นที่มาของคำว่าสลากย้อม จุดมุ่งหมายในสมัยนั้นเนี่ย เพื่อถวายให้ตนเอง กับส่งเสริมสืบทอดในพระพุทธศาสนา ข้าวของในต้นสลากเนี่ยจึงเป็นของผู้ถวายก็คือหญิงสาว แล้วก็ ของพระสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นของที่พระสงฆ์ใช้ ในวัดนะนะเจ้า และในสมัยเนี่ยสังคมเปลี่ยนไป สลากย้อมก็จึงหายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แต่ต้นสลากย้อมเนี่ยยังมีอยู่นะเจ้า แต่วัตถุประสงค์เนี่ยก็จะแตกต่างออกไป ต้นก็น้อยลง เจ้าบ้านเปิดได้ทำการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ต้นสลากย้อมในสมัยเนี่ยก็เลยใหญ่กว่าเดิม สลากย้อมก็เลยเป็นของคณะศรัทธา เป็นสังฆทานอันใหญ่ๆสำหรับคนที่จะถวาย รวมถึงนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้แสวงบุญทุกคนนะเจ้า บ่จำกัดหญิงชายจะถวายให้ใครก็ได้ แล้วแต่เจ้าของเจ้าภาพ ปัจจุบันต้นสลากย้อมจะสูงเกิน สิบ เมตรนะเจ้า จะมีหลงเหลืออยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนเพียงแห่งเดียว แล้วก็ต้นสลากย้อมต้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้ต้นทุนเกิน ห้าหมื่น บาทในปัจจุบัน ก็เลยขอเชิญชวนคณะศรัทธาทั้งหลายนะเจ้า มาร่วมกันทำบุญ แล้วก็ช่วยรักษาประเพณีสลากย้อมให้มีต่อไปนะเจ้า เพื่อลูกหลานเราได้ดูต่อไปในอนาคตนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
มุมนี้จะเป็นมุมของแต่ละวัดนะครับ ของจังหวัดลำพูนนะครับ ที่เพิ่นมาตกแต่งสลากนะครับ ร่วมกับวัดประจำจังหวัดลำพูนนะครับ แต่ละวัด สลากนี้จะมีทุกปีนะครับ ประจำปี ปีไหนมีครั้งหนึ่งนะครับ ปีไหนมีครั้งเดียวของจังหวัดลำพูนนะครับ สลากย้อมนะครับ แต่ละวัดก็ตกแต่งสวยงามนะครับ มีไข่ด้วยนะ ไข่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ของการจัดงานสลากย้อมนะครับ เพื่อจะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึงสองกรกฎาคมสองกันยานะครับ หกสาม เดี๋ยวนี้เพื่อนกำลังตกแต่งกันอยู่นะครับ แต่ละวัดจะมีการตกแต่งโดยนำรูปพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ ของแต่ของคนเกิดแต่ละปีนะครับ มาตกแต่งด้วยนะครับ เช่น ปีหนูนะครับ วัดอะหยังเนี่ยครับ ปีงัวนะครับ วัดอะหยังเนี่ยครับ ปีเสือวัดอะหยังนะครับ จะเอามาตกแต่งนะครับ กับงานสลากนี้ด้วยนะครับ อันนี้เครื่องอัฐบริขารนะครับ
เพราะว่าต้นนี้มัน
เพิ่นกำลังตกแต่งอยู่นะครับ ภาพบรรยากาศรวมๆนะครับ ของงานสลากย้อมนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ มีวันที่สิบเจ็ดถึงที่สองกันยานะครับใครสนใจก็มาแอวมาชมกันได้นะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ลืมนะครับ สลากย้อมนะครับ เริ่มวันที่สิบเจ็ดนะครับ จนถึงวันที่สอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ของปีหกสามนี้นะครับ ปีไหนจะมีเตื้อเดียวนะครับ จากที่ผ่านพ้นโควิด นะครับ ก็มาทำบุญทำทานห้องนะครับ แต่งด้วยกระดาษนะครับ กระดาษว่าวนะครับ สีสันสวยงามนะครับ หลายหลากสีนะครับ งานประจำปีของจังหวัดลำพูนนะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพระพุทธรูปในวิหารนะครับ ครับเดี๋ยวจะเข้าไปสักการะนะครับ พระพุทธเจ้านะครับ ในวิหารของวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ อันนี้ร่วมทำบุญถวายขันข้าวนะครับ ร่วมทำบุญนะครับ เอาทำ เอาทำ ซี เอ็ม หกสอง นะครับ จะร่วมทำบุญขันข้าวนะครับ ขันละห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะ อันหลวงพ่อก่อนนะครับ มาเสียงทายนะครับ ลองเสียงทายยกจางนะครับ ผู้ชายนี่จะยกนิ้วก้อยนะครับ ด้านซ้ายมือจะนั่งนั่งนั่งด้านขวาของช้างนะครับ ถ้าแม่หญิงนี่จะนั่งด้านซ้ายใช้นิ้วกลางนะครับ ยกแต่ถ้าว่าชายเนี่ยจะใช้นิ้วก้อยยก อยู่ด้านด้านด้านขวาของช้างนะครับแม่หญิงนี่อยู่ด้านซ้ายใช้นิ้วกลางยกนะครับ เรามาดูว่า ผลปรากฏว่า สำเร็จครับผม ครับ นี่ยกครั้งเดียวครับ นี่คือการยกครั้งเดียว ชายนั่งขวาใช้นิ้วก้อยแม่หญิงนั่งซ้าย ใช้นิ้วกลางนะครับ อันนี้การเสี่ยงทายของแม่หญิงนะครับนั่งท่านี้นะครับนั่งด้านซ้ายของ ช้างนะครับที่เขาจะยกน้ำหนักนะครับ ใช้นิ้วกลางนะครับสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ยกนะครับ อ่าเป็นผลปรากฏว่า ขอ อะไรอย่างก็ได้ได้ส่งสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับก็คือสำเร็จนั่นเองนะครับ นะครับ ช้างนะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับก็มีงานสลากย้อมด้วยนะครับของประจำจังหวัดนะครับ ของวัดประจำจังหวัด พระธาตุหริภุญชัยนะครับ ในวิหารนี้ก็จะมีอย่างพ้องนะครับก็จะมี พระประจำวันเกิดตัวนะครับนี่วันอาทิตย์นะครับ มีพระ มีพระวันจันทร์นะครับ นี่จะเป็นพระวันอังคารนะครับ พระวันพุธนะครับนี่วันพุธพุธกลางคืนนะครับพุธกลางวัน พุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนนะครับจะมี สองอย่างนะครับอันนี้เป็นพระประจำวันเกิด พฤหัสบดีนะครับ นี่ก็จะเป็นวันศุกร์นะครับ พระประจำวันเกิดวันศุกร์ ปางลำพลึงนะครับ นี่ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดวันเสาร์นะครับ ปางนาคปกนะครับวันเสาร์นี้นาคปก ใต้กอง ที่วัดนี้เพื่อจะตกแต่งโดยหม้อบูรณาคตะนะครับ หม้อที่เพิ่นฮ้องว่าเป็นหม้อแห่งความอุดมสมบูรณ์ของทางพุทธศาสนาเป็นเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาคือไม่รู้ว่าวัดก็จะแต่ง ก็จะมีหม้อบูรณาคตะเยอะเลยนะครับวัด อันนี้จะเป็นหอธรรมของวัดนะครับ ดูแลสวยงาม นะครับ นี่คือกองหลวง จำลอง พระธาตุหริภุญชัยนี่ จะเป็น ประจำปีเกิดปีไก่นะครับจำไว้นะครับ ใครที่เกิดปีไก่นะครับ มาไหว้พระธาตุนี้นะครับ
Wow. Okay.
ลมเย็นสบาย ลืมนะครับสลากย้อมมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สองกันยายนนะครับยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จนถึงสองกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ใครสนใจก็มาแวะเวียนมาแอวได้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในช่อง HAOTAM CM 62 ด้วยนะครับ พระธาตุปีไก่ ของวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ พระนอนนะครับนี่เป็นพระนอนพระพุทธไสยญาติบรมธาตุอุปนันท์นะครับ ที่จอดรถนะครับ หน้าวัด ครับเดี๋ยวเราจะไปแอลกาดโอท็อป ตรงข้ามครับ พระธาตุวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ขายครัว ครัวมุงห้าสิ่งนะครับ ของจังหวัดลำพูนตรงข้ามกับพระธาตุหริภุญชัยนะครับ อากาศสบายๆนะครับบ่ฮ้อนนะครับเพราะว่า ปุ่นมุงราคาเรียบร้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานผ้า ของที่ของฝากของที่ระลึกนะครับ เป็นย่ามเป็นกางเกงเป็นเสื้อ ไม่ยิงประจายละอ่อนมีหมดนะครับ จะเป็นขัวข้ามน้ำปิงนะครับ ขัวข้ามน้ำปิงนะครับ เนี่ยนะครับน้ำปิง กำลังเดินข้ามน้ำปิงอยู่นะครับ ทางหน้านี่ก็จะเป็น เดินออกไปเจอวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ แต่ขัวข้ามน้ำปิงจะมาทะลุ วัดพระธาตุหริภุญชัยพอดีเลยนะครับ ประตูเมืองท่านางนะครับ ที่นี่เขาว่าประตูเมืองท่านาง ทางหน้านี่เป็นน้ำปิงนะครับ ทางบนนี่เป็นประตูเมืองท่านาง นะครับ นี่แหละครับประตูเมืองท่านางจังหวัดลำพูนนะครับ ครับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีกาด บ้านๆนะครับ มีวัด มีการไอเดีย ที่น่าสนใจนะครับ สามารถแนะนำมาใต้คลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮานะครับ จะได้ไปถ่ายคลิปเพื่อมานำเสนอ ให้ได้ดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อย่าไปลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เมื่อช่อง HAOTAM CM หกสอง ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ